ก่อนอื่นให้พี่สุชาติพาทัวร์ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้คือเลี้ยงไว้เยอะขนาดไหนอ่า
ประมาณห้าร้อยกว่าตันได้
ห้าร้อยกว่าตันคุณผู้ชม
ครับ ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณสองสามแสนนะครับ
โอ้อ่ะพี่ตีอยู่เป็นเพื่อนก่อนแล้วตอนนี้กบเขาเหมือนเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเรากำลังจะมาจับเขาแล้วทำมาทำไมตรงนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการลุยตามหนังและลูกปั่นณัชยาสงวนสุขนะคะวันนี้ลูกปั่นพามาตามหนังเรื่องตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
กบเลี้ยงด้วยมือตัวใหญ่ใหญ่ ตัวใหญ่หัวใหญ่ขาใหญ่ตีนใหญ่คุณพี่ สนใจซื้อกบหนูไหมคะ เลี้ยงมากับมือค่ะ เชื่องเชื่องค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่จริง ๆ ดูน่องสิคะยังก็ไก่ค่ะสอนอะไรทำได้หมดพี่
หมูป่ะ
ไม่ได้โม้
คุณผู้ชมค่ะในหนังเรื่องตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบนางเอกเขาทำอาชีพขายกบแล้วก็ชีวิตพลิกผันมาเป็นเจ้าหญิงวันนี้เราก็เลยพามาดูว่าถ้าเราอยากจะมีอาชีพคือขายกบบ้างเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างเราก็เลยมาหาพี่สุชาติพี่สุชาติสวัสดีค่ะเราอยู่ที่โคกเจียมจันทร์คุณผู้ชมที่นี่เป็นฟาร์มก่อนอื่นให้พี่สุชาติพาทัวร์ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้คือเลี้ยงไว้เยอะขนาดไหนอ่า
ครับ ประมาณห้าร้อยกว่าตันได้
ห้าร้อยกว่าตันคุณผู้ชม
ครับ
หลักการเลี้ยงกบพี่สุชาติค่ะคือเราอยากรู้ว่าแบบเราเลี้ยงเขากี่วันแล้วตัวเขาจะเป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่อะค่ะพี่สุชาติ
สองเดือนก็อยู่ประมาณแปดตัวโล
ค่ะ
แล้วก็สามเดือนมันอยู่ประมาณสองสามสี่ตัวโลครับ
ตัวเดียวหนักเป็นโลมีไหม
ประมาณแปดขีดครับ
โอ้โหก็ถือว่าตัวใหญ่นะคุณผู้ชมและสายพันธุ์นี้คือมันดีกว่าสายพันธุ์อื่นไงทำไมเราถึงเลี้ยงแบบตัวสายพันธุ์นี้ค่ะ
ครับ มันจะโตไวครับกบจานผสมบูฟ็อก
อ๋อ รายได้ดีเลยป่ะคะสำหรับการเลี้ยงกบเลี้ยงแล้วรวยอย่างเงี้ยป่ะคะ
ก็พอได้อยู่ครับ
พอได้นี่คือแบบว่าเรา หลักเท่าไหร่พี่พี่สุชาติ
ก็เดือนหนึ่งก็ประมาณสองสามแสนนะครับสองสามแสนนะครับ
โอ้ คือพี่สุชาติอยากให้ได้เห็นว่าคือฟาร์มเนี่ยเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆแล้วเราก็เลยอยากเห็นว่าเออเวลาเขาจับกบเวลาจะขายอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เรามาตรงกับวันที่พี่เขาจะจับกบขายพอดีอ่ะเราเริ่มเลยดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าเราอยากเห็นว่าเวลาเอ้ยเราจับขึ้นมาแล้วแบบตัวเขาจะขนาดไหน แล้วอาชีพขายกบเนี่ยพอจะทำได้หรือเปล่าก็ต้องลองดูนะเออมีต้องใส่อุปกรณ์อะไรบ้างคะพี่สุชาติคะ
เดี๋ยวเรามีเสื้อให้ครับ
มีเสื้อ
รอขี้กากขี้เกินหายก่อน อือหือชุดนี้เหมาะองค์หญิงเนี่ย ก็หม่อมฉันเลือกอันนี้แหละ ยังไงก็แดงไว้ก่อน
ชุดนี้นะ
ชุดนี้เพคะ
ฉันว่าชุดนี้มัน ดูยาวๆใหญ่ๆยังไงไม่รู้อ่ะ
คุณผู้ชมค่ะชุดเอี่ยมเราพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ตีจะพาลงไปจับกบคุณผู้ชมอุปกรณ์พร้อมหมดแล้วนะคะวันนี้จะจะส่งขายกิโลนะคะ
ประมาณสองตันห้าครับ
สองสองตันค่ะมันก็ประมาณ สองพัน โลพอพี่
สองพันโล
สองพัน โล
ครับ
ตายแล้วจับตั้งกี่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ยปกติใช้เวลาจับเท่าไหร่นะคะ
ห้าชั่วโมงได้ครับ
ห้าชั่วโมงอ่ะลองดูคุณผู้ชมว่าจะทำได้ไหมอ่ะวันนี้หนูขออนุญาตนะคะพี่ชาติ
ครับ
มาเริ่มเลยค่ะ เอาไงคะพี่ตี
ลงตรงนี้ก่อนครับ
ระวังลื่นนะครับ
ให้ให้หนูลงนะ
ครับ ลงก่อน
เรามีอุปกรณ์แล้วนะอ่ะพี่ตีอยู่เป็นเพื่อนก่อนอย่าเพิ่ง อ๋อโอเคโอเคได้อยู่แล้วตอนนี้กบเขาเหมือนเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเรากำลังจะมาจับเขาอุ้ยตัวใหญ่อะ
อันนี้น่าจะมี
ว้ายแล้วมันร้องด้วยอะช่วยด้วย
มันยังมีกล่องเสียง
อ๋อ
ตัวเมียจะไม่มีครับ
อันนี้คือตัวเมียตัวจะใหญ่กว่าจับของเขาล่วงปุ๊บยุ่งเลยนะงานเข้าเลยนะ
ครับ
อาการเป็นไงคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้คือตัวผู้
ครับ
ค่ะนี่แบบนี้นะคะตัวผู้เขาจะมีคางอย่างเงี้ยมันไม่เอาลิ้นออกมาใช่ไหมอะปกติส่งขนาดนี้ใช่ไหมพี่ติคะ
ใช่ครับ
ขนาดนี้ครับ
อ๋อ ตัวนี้คือไซส์ใหญ่สุดเหรอพี่ติ
ครับไซส์ใหญ่สุด
โอ้
แปดขีด
เราว่าอันเนี้ยประมาณเกือบโลอะแปดขีดได้โดยประมาณโอ้ยมันลื่นยังไงก็ไม่รู้
แปดขีดครับ
คุณผู้ชมค่ะกบที่อยู่ในนี้นะคะก็แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพี่สุชาติกับพี่ติจะช่วยกันจับกบขึ้นมานะคะแล้วก็จะลองแยกให้ดูว่าไซส์เป็นขนาดไหนนะคะแล้วก็จะให้รู้ชัดๆกันเลยว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาอันนี้ขึ้นมาเลยนะคะพี่ติ
ได้ครับ
ขึ้นมาคัดข้างบนไป ลงไปจับกบมาจากกระชังนะคะคุณผู้ชมแล้วก็นำมา ไว้ตรงนี้นะคะเอ่อตรงนี้จะเป็นจุดที่คัดใช่ไหมคะพี่สุชาติ
ใช่ครับผม
เราจะต้องคัดไซส์อะไรยังไงบ้าง
ก็มีไซส์สองตัวโลสามตัวโลสี่ตัวโลครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะเราเริ่มจากสี่ตัวโลเราสังเกตอันในนี้มีสี่ตัวโลไหมพี่สุชาติคะ
ในนี้ไม่มีครับ
อ่ะในนี้จะเป็นไซส์ไหนจ๊ะพี่สุชาติคะ
มีสองตัวโลครับ
สองตัวโลหนูว่าว่าหนูเริ่มจับได้แล้วนะ หนูเริ่มจับได้แล้วนะแต่ว่าหนูรู้สึกว่า มันดู มันดูยังไงก็ไม่รู้ ฉันอยากเป็นแม่ค้าขายกบแบบตุ๊กกี้
สนใจซื้อกบหนูไหมคะ
ฉันกระโดดแบบกบเลย
เลี้ยงมากับมือค่ะ เชื่องเชื่องค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่จริงๆดูน่องสิคะยังกับไก่ค่ะ
เราต้อง เราเมื่อกี้นาติก็สอนแต่
ต้องจับช่วงช่วงเอวครับ นั่นแหละครับ
ว้ายแล้วเธอมาทำไมตรงนี้
จับเลยครับ จับแรงๆเลยครับ
นี่ พี่สุชาติหาดูท่าแล้วหนูจะเปิดร้านขายกบได้แล้วจะสั่งจากร้านพี่อะค่ะ
ได้ครับผม
ติดต่อยังไงคะพี่สุชาติคะ
ทาง เฟซบุ๊ก สุชาติค้ากบชลบุรีครับ
ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด สอง สี่ สาม แปด หก ครับ
ค่ะอันนี้พอจะมาสมัครเป็นคนจับกบที่นี่ได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ได้นะคะ
ครับ
ส่วนใครนะคะที่อยากจะจับกบได้แบบนัชยานะคะหรือว่าอยากจะขายกบนะคะก็ติดต่อพี่สุชาติมาได้นะคะและใครที่อยากจะรับชมภาพยนตร์สนุกๆนะคะก็สามารถรับชมได้ทาง True โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันและครั้งหน้าลุยตามหนังจะไปตามหนังเรื่องอะไรรอติดตามกันได้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุชาติมากๆค่ะ
ครับผม
เออหนูขอเอากบกลับบ้านเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะ
ครับ
ลุยตามหนังจะไปที่ไหนนะคะรอติดตามกันได้ค่ะลูกปัดและพี่สุชาติลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ จูบุสวัสดีค่ะ